สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพา ชมนะครับ การเตรียมกระชังการเตรียมบ่อนะครับ เลี้ยงปลาดุกนะครับน่าเป็นบ่อผ้าใบนะครับที่เห็นนี้นะครับ เป็นบ่อขนาดความกว้าง หนึ่งคูณสามเมตรนะครับเป็นบ่อผ้าใบนะครับ ตอนนี้ผมได้ปรับสภาพน้ำนะครับนะเตรียมบ่อโดยเอา ผักตบนะครับใส่ ผักตบ ก็การปรับสภาพน้ำนะครับปรับสภาพน้ำ ก็นี่เอาผักตบลงได้ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับนะสองวันพอดีเพื่อปรับสภาพน้ำบ่อนี้ก็จะเตรียม ปลาดุกนะครับมาลงนะตอนนี้ผมซื้อพันธุ์ปลาดุกมาเรียบร้อยแล้ว นะตอนนี้ก็กำลังปรับสภาพน้ำนะครับ นะตอนนี้ เป็น ลูกปลาดุกนะครับนะผมก็จะปรับสภาพน้ำอุณหภูมิน้ำในถุงกับ น้ำในบ่อนะครับเดี๋ยวให้มัน อุณหภูมิให้มันเท่าๆกันนะครับปลาจะได้ปรับสภาพได้นะจะได้ไม่ต้องนอกน้ำนะครับ ที่ซื้อมาถุงนี้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบตัวนะครับสองร้อยห้าสิบตัวก็เป็นลูกปลาดุกนะครับ นะเป็นพันธุ์บิ๊กอุยนะ ปลาก็แข็งแรงดีนะครับตอนนี้ก็รอเวลาที่จะแกะนะครับ นี่ก็บ่อ ไม่ใหญ่นะครับนะขนาด หนึ่งคูณสามเมตรนะครับ ปลาก็แข็งแรงนะครับปลาก็แข็งแรง ตอนที่ซื้อลูกปลามานะครับลูกปลามานะ ทางร้านขายปลาเขาบอกว่ายังไม่ต้องให้อาหารนะครับวันนี้เพราะว่าเขาเพิ่งให้อาหารมานะครับก็ปลาเป็นปลา ไซส์ที่มีไซส์นิดหนึ่งนะครับนะ ตอนแรกว่าจะไปซื้อไซส์ขนาดปลาตัวละหนึ่งบาทนะครับมาแต่พอดี ทางร้าน นะทางบ่อที่เขาจำหน่ายพันธุ์ปลาครับว่าไซส์เล็กนะขายหมดแล้วมันเหลือแต่ไซส์ที่มันโตขึ้นนะครับก็เลยเป็น ปลาดุกที่ ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับนะตัวละสองบาทนะครับตัวละสองบาท นะก็จะแพงขึ้นหน่อยนะครับนะตามสถานการณ์น้ำมันนะครับ นะตอนนี้น้ำของเราก็น่าจะ โอเคปรับสภาพได้ที่แล้วนะครับนะหลังจากที่เตรียมน้ำมาสองวันนะครับนะก็เอาเป็นผักตบแล้วก็มี มีแหนนะครับมีแหนด้วยนะครับนะมีจอกแหน นะที่ใส่ไว้นะครับ นะดู ผักตบของเรานะเขียวแล้ว อาหารผมก็จะให้วันพรุ่งนี้นะครับนะเป็นอาหารช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับก็เป็นอาหาร พันธุ์ขนาดเล็กนะครับเป็นพันธุ์ปลาขนาดเล็ก นะเป็น ไฮเกรดนะครับนะตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาเป็นไฮเกรด นะว่าทำไมถึงต้องใช้ไฮเกรดนะครับนะพอดีลูกปลานะครับลูกปลา ที่ซื้อมานี้นะครับ อยากจะบำรุงเต็มที่นะครับนะถุงนี้ก็จะให้อาหารมันประมาณสักหนึ่งเดือนมันก็จะโตเต็มที่นะครับว่าขุนให้มันตั้งแต่เล็กๆให้มันโตนะครับ นะ ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับแต่ถ้ามันลังมันจะแค่แข็งมันจะไม่โต ก็ ยี่ห้อนี้นะครับนะ โอเค ตอนนี้ก็รอเวลานะครับผมก็จะปรับอุณหภูมิประมาณสักสามสิบนาทีนะครับนะ ก็จะเอาปลาลงนะครับ เดี๋ยวรอ เวลาอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนที่เราปล่อยปลาครับ อ่ะครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่เราจะต้องปล่อยปลาลงบ่อแล้วครับนะหลังจากที่ให้เขาปรับสภาพอุณหภูมิน้ำในถุงกับน้ำในบ่อนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะปล่อย ปลาลงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุงก่อน ตรงนี้ก็ มัด หนังยางอย่างหนาแน่นเลย นะ ผมก็จะ พักเขาไว้ประมาณสัก ประมาณสักสามสิบนาทีนะครับเพื่อปรับอุณหภูมิน้ำนะตอนนี้ก็จะปล่อยละ อันนี้คือ ปลาในถุงนะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูก่อนสักตัวก่อน โอ้ก็ตัวประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นะ ก็จะตัวใหญ่แล้วนะครับ นะ ตัวละสองบาทนะครับตัวนี้ครับนะ ผมหาซื้อตัวละบาทไม่มีนะครับนะเพราะว่ามันโตแล้วเขาก็เลยขายสองบาท โอเค นะ การปล่อยนะครับก็ ให้เขา ว่ายออกมาเองนะครับนะว่ายออกมาเอง ปล่อยน้ำเข้า เห็นไหมเอ่ย นะแล้วก็ช่วยเขานิดนึง นะออกมา ออกมาออกมาออกมา ก็จะน้ำเข้านิดหนึ่ง แล้วก็ให้เขาว่ายออกมา ชึบ ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับนะก็อาจจะ ไม่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไฟ ส่องกบนะครับส่องเอาไหลมาแล้วช่วยเขาออกนิดนึง ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะครับนะในบ่อขนาดหนึ่งคูณสามเมตร ก็น่าจะประมาณสักสามตารางเมตรนะครับนะขนาดบ่อ นะโอเค นะคงจะรอดนะ เสียดายมันมืดนะครับมองไม่ค่อยเห็น นะ ปลา โอเค นะวางมาวางมา มีตัวติดอยู่ข้างในนะละ ออกมาหมดละ นะ นะบอกก็จะมืดๆหน่อยนะครับนะตอนนี้ก็ใช้ ไฟส่องเอานะครับนะมืดพอดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นอาหารมื้อแรกของเขานะครับนะพรุ่งนี้ผมก็จะมาให้อาหารเขา นะตอนนี้ก็ให้เขา ว่ายเล่นในน้ำนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ให้อาหารมื้อแรกแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะไปแล้วครับสวัสดีครับ